คัน
เฮ้ยมาจากไหนเนี่ย
บินมา
นี่ครับได้ของฝากมาจาก คุณกาญจนา เอ้ยคัน
คาน
คานจะมา
คานจะมา
การจะมา
ผู้หญิงเนี่ยเลย กาญจนบุรี
จาก ทุ่งมหาเมฆสาทรกรุงเทพนะครับอุ้ยนี่มันกลางกรุงเลยดีกว่าเนี่ย
สาธร
สวนภูด้วยเนี่ย
ทุ่งมหาเมฆ
สวนภูมีภูไหม
ค่ะ ฮะ
สวนภูมีภูไหม
มีค่ะ
ส่วนผู้มีผู้
ภู
ผู้
อ่ะ
อะไร
มาดูว่า
ก็ได้
พี่การจะมาส่งอะไรมานะครับ ไปดูกันครับ พ่อแม่มา
แม่ฝนหรือเปล่าคะแม่หน่อยไม่มาเลย
แม่ฝน
อ๋อแม่ฝนฝนเป็นแม่ดีม
กับพี่ก็ได้ ฝนเป็นแม่ดีม
ขี่รถมา เดี๋ยว
โอเคไม่ต้อง โอเคคิดช้า เปลี่ยนใจ พี่จะกลับคนเดียว
อันนี้เขาส่งมาให้ทีมอินดี้คอมโบนะครับ มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง
แล้วก็
เฮ้ยเขาส่งให้ทีมคอมโบอ่ะ
ถ้าคอมคอมโบเก่า คอมโบเก่าก็ต้องได้สิคะ
สิเก่าไม่นับไม่นับ
อ๋อ
ไม่นับ
ไม่นับไม่ได้
ไม่นับไม่ได้เก่า
ไม่รักไม่ต้องมาแคร์ไม่ต้องมาดีกับฉัน
เนี่ย หนูเอาอันเนี้ยหนูก็ดำรงชีวิต
มีใบด้วย
อ่านด้วย
อยู่ได้ ไม้ตีกองนี้สำหรับพี่ก้าวและน้องก้าวนะครับ นะคะ นะคะขับ
อืม
นะคะค่ะ
<laughs> ชอบมากเวลาครูหมูปล่อยมุก พอจบประโยคพี่ก้าว
อืม
ก็รัวกองทันที
อืม
ฮา ฮาดีมากค่ะครับ อยากดูพี่ก้าวรัวกองอีกนะ สมกับเป็นที่
สมกับที่เป็น
อ๋อสมกับที่เป็นไอ้
เออตกภาษา
ไอ้เก้านรกแตกของปฐมอินดี้นะ
รู้กับที่ลูก ภาษาไทย
เย่
ก้าวไหนวะ
เก้า
ก้าวเราก้าวใหญ่ก้าวน้อย
เก้าใหญ่
เก้านั้นเลยค่ะ
อ่ะไหนมีไม้กลองด้วยอ่ะมีขนมด้วย
อ๋อนี่ไง
นี่ครับไม้กลองครับผมโอ
มันต้องเป็นสีอย่างนี้ตลอด
โอ้โห
้ ไม้กลองแกะเลยแกะเลยไม้กลอง มีตัวแซดด้วยแสดงว่าไม้กลองซินเจียนซินเจียนไม้กลองของดีนะเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ของด
ของ
ี
ของดีไม่ใช่ของดีมไม่ใช่ของดีม
อ๋ออ๋อของดี
อ่าไม่ดีขอโทษค่ะขอโทษของของหนูของดีของดี
ไม่ใช่ของดี เออเออ เออของดีของดีของดี
ของดีเอาดีกลับบ้านเลย
เออไม่ใช่ของดีม
เอากลับบ้านเลย
ไม่ต้องให้ก้าวตีแล้ว
เราไม่ต้องแปลมา เออแปลให้หมด
อ่ะ ดูดิแงะดิมีอะไรบ้าง
ขนมอันนี้อยากกินมากเลย
มี
ช่วงนี้ขนมขาดแคลนนะ
ขนม โคล่ามัด
ขนมอะไรเกี่ยวอันนี้ ขนมนะคะ ขนม
ชูโค
คริส
ชีส
อ่านออกไหมเนาะ
คริสช็อกโก้
อุ้ยเก่งว่ะ
อุ้ย
อ่ะถูกหรือไม่ถูกก็ต้องไปถามคนส่งนะคะ
โอ้โห บิ๊กโคลาบัส
เก่งกับเด็กห้วยปราบอีก
โอ้โห
เด็กห้วยปราบบางคนไม่รู้กระทั่งเอ
อ้าว
บี ซี ไม่ไม่ไม่ได้ออกชื่อไม่ได้ออกชื่อ
เขาอาจจะท่องเป็น A C B ก็ได้ค่ะ
ไม่มันมีเด็กอนุบาลด้วยไง
เออ
โคลามาร์ท
อ๋อ
มีแค่ช็อกโก้กับโคลามาร์ท
อันนี้เขากำลังคิดคำว่า มันก็มันก็ไม่ใช่
วิของอันนี้นี่หว่า
เขาบอกว่า อุ้ยอร่อยจังเลย
ญี่ปุ่น
อร่อยจังเลย
อ่ะไหนมีอะไรบ้างในนี้
มีไหม
อุ้ยไม้กลองไม้กลอง
มีแค่สองอย่าง
แกะแกะแกะอย่างนี้แหละ
ไม้กลองซินเจียนนะครับซินเจียน
ส่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวหนู
ส่งสัตว์มาให้เราด้วยค่ะ โคอาล่า
ทำไมครับ
โคอาล่ามัด
หมีโคอาล่า
อ๋อ
อุ้ยสวยมาก
เอาไปเลี้ยงได้วันเดียววันต่อมาเน่า
เอออ่ะเก็บไว้ อ่ะเก็บไว้หาที่เก็บ
อ้าว เอามา
หาที่เก็บที่ไอ้ก้าวไม่เห็นนะ
พี่ขอนี่ไปกินกล่องนึง
เนี่ยเอาออกมาแบบ
กล่องซีโอก็ไปไหน
อ่ะโอเคขอบคุณพี่กันจะมา เออ ซึ่งซึ่งเป็นภาษาอังกฤษนะอ่านแบบนี้นะครับส่วนภาษาไทยอ่านว่าไง
คานจะมา
การชนะ